สวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับกับผมนายอดิศรอ่อนพิมพ์นะครับได้รับมอบหมายจาก ฝ่ายวิชาการนะครับในวันนี้นะครับให้มา ชี้แจงนะครับการกรอก บันทึกนะครับการประกาศผลการทดสอบนะครับประจำภาคเรียนนะครับโดยจะเป็นที่เราใช้นะครับก็จะเป็นไฟล์ EXCEL นะครับอ่านะครับ ในไฟล์ EXCEL นี้นะครับผมได้ทำเบื้องต้นเป็นสอง ชีตนะครับก็คือของประถมต้นกับประถมปลายนะครับโดยผมแบ่งตามตัวชี้วัดนะครับ ก็คืออย่างประถมต้นนะครับ ผมจะไปเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่ผิดเป็นประจำนะครับก็คือชื่อเรื่องนะครับต่อมาก็จะเป็นชื่อวิชานะครับรบกวนคณะครูเช็คด้วยนะครับว่าถูกต้องตามที่หลักสูตรเรากำหนดไว้ไหมนะครับเพราะอย่างประถมเนี่ย ประถมต้นเพิ่มเติมจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ประถมปลายผมไม่มั่นใจน่าจะเป็น อย่างประถมปลายเราจะดูจากด้านล่างนะครับประถมปลายอาจจะเป็นเพิ่มเติมเนี่ยให้คณะครูไปใส่เองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราผิดบ่อยๆก็จะเป็นชื่อของนักเรียนนะครับ ผมแนะนำว่า ชื่อนะครับชื่อเลขที่เนี่ยนะครับให้ตรงกับปพห้านะครับเพื่อ จะได้ง่ายต่อการตรวจสอบคะแนนและเวลาเราไปลงเล่มปพห้านะครับ แล้วต่อไปครับข้อที่สี่ก็คือ คะแนนเฉลี่ยด้านล่างของแต่ละวิชานะครับสมมุติว่าอย่างนี้ผม เป็นสิบสามคนนะครับ ก็คือนะครับมันจะมีทับสิบสามตรงนี้ถ้าสมมุติว่าผมตัดเหลือ เก้าคนอ่ะสมมุตินะครับเวลาตัดเซลล์นะครับในกรณีถ้านักเรียนมีน้อย นะครับเราให้คุณครูตัดโดยการ คลิกด้านข้างนะครับทึบด้านข้างแล้วก็กดลบเซลล์นะครับเพื่อเซลล์จะได้หายทั้งแถบนะครับทั้งแผนงานเลยนะครับแถวในแผนงานก็จะหายไปหมดเลย มันจะได้เซลล์จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากที่ลบเสร็จปุ๊บนะครับอ่าผมก็จะเหลือแค่ อ่านะครับมันก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะก็จะเหลือแค่สิบเอ็ดคนใช่ไหมครับจากที่ผมลบเมื่อกี้ทีนี้เราก็จะมาแก้ด้านล่างนะครับให้เป็นสิบเอ็ดนะครับ นี้ในกรณีที่ตัดนะครับแต่กรณีเพิ่ม ในกรณีเพิ่มนะครับ นะครับในกรณีเพิ่มนะครับ ผมก็จะ แทรกได้เลยนะครับก็จะแทรกช่องแบบนี้ขึ้นมานะครับพอแทรกขึ้นมาแล้วเราก็จะ มา Copy เซลล์นะครับวางได้เลยนะครับอย่างอันนี้เราก็จะผมก็จะ Copy สูตรลงไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นแบบนี้นะครับเพราะว่า คำนวณตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับผมก็ต้อง Copy ตรงนี้นะครับมาวางไว้ตรงนี้จะเป็น คำนวณนะครับเกรดเฉลี่ยคูณกับค่าน้ำหนักนะครับเสร็จแล้วก็ นำผลรวมของ เกรดเฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดที่คูณกับค่าน้ำหนักหารด้วยน้ำหนักที่เราเรียนนะครับ ทีนี้นะครับอ่านะครับ สิ่งที่เราเช็คจะต้องนะครับ หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คือเราจะต้องเช็คตรงนี้นะครับว่าให้ตรงกับจำนวนนักเรียนที่มีอยู่จริงนะครับ เพราะส่วนมากคณะครูนะครับ ที่ผ่านมาเราจะชอบลืมตรงนี้แล้วก็ผิดพลาดตรงนี้ทำให้ผลคะแนนเฉลี่ยรายห้องนะครับคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็จะส่งผลถึงเกรดเฉลี่ยด้วยนะครับ แล้วที่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบก็คือนะครับ แต่ละเซลล์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือนำเกรดเฉลี่ยนะครับ มาคูณกับน้ำหนักนะครับ เพราะว่าส่วนที่จะคลาดเคลื่อนผมก็แต่ส่วนนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้เรียนนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่าผมตั้งน้ำหนักไว้ให้ตายตัวแล้วนะครับ ส่วนเซลล์นี้ก็จะเป็นผลรวมของเกรดนะครับ ที่คูณกับน้ำหนักนะครับของทุกวิชานะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาส่วน เอ เค นี้นะครับ มาหารกับ เอ แอล เพราะว่าจะเป็นน้ำหนักของหน่วยกิตนะครับ เราก็จะได้เกรดเฉลี่ยออกมาของแต่ละคนนะครับ หากคุณครูท่านไหนยังสับสนหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าเซลล์ไม่ถูกนะครับ ก็สามารถให้ผมตรวจสอบได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับสำหรับผมก็มีเรื่องที่จะชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ